หลังโรงยิม ยามเลิกเรียน ถูกเรียกออกมาโดยสาวสวย คงจะเป็นสถานการณ์ในฝันของชายหลายๆคน ทั้งที่มันก็ควรจะเป็นแบบนั้นแท้ๆ แล้วทำไมมันถึงกลายเป็นแบบนี้ไปได้ล่ะเฮ้ย เป็นเพราะเจ้าโรคจิตนั่นแท้ๆ ที่ทำให้ฉันต้องมาเจอสถานการณ์แบบนี้ คือว่าจริงๆแล้วจะไม่ได้เป็นพวกถ้ำมองอะไรพวกนั้นนะ คนที่เอาชนะคิซารากิโนโบรุได้คือคุณไม่ใช่หรือไง เอ๊ะ คิซารากิ อ่ะ หรือว่าจะหมายถึงรุ่นพี่โมฮอคที่เจอกันไปเมื่อวาน คิริชิมะ คานาเมะ ไปละค่ะ กะจะแทงเข้ามาจริงๆเลยไม่ใช่หรือไงนะ เฮ้ย หลบได้อีกแล้ว คงตกใจแล้วสินะ เห็นงี้แต่ฉันก็ได้เรียนเคนโดมาเหมือนกันนะ ไอการฝึกนั่นมันโหดซะจนอยากจะตายเลยล่ะ แต่นึกไม่ถึงว่ามันจะมีประโยชน์ในสถานการณ์แบบนี้ ยังไม่อยากตายเออ ดูเหมือนว่าไม่ได้ใช้แค่พลังอย่างเดียวเพื่อชนะคิซารากิโนโบรุสินะ เอ๋ยังไงกันนะ ไอ้นั่นน่ะเป็นการเอาพลังชนะด้วยหรือเปล่า ถ้างั้นก็เอาพลังที่นายเอาชนะหมอนั่นได้มาใช้กับฉันสิ อันนั้นคงเป็นไปไม่ได้ แต่เดี๋ยวใจเย็นลงก่อนแล้วค่อยมาคุยกัน ไม่คุย อะไรแล้ว ไม่ไหวคุยกันไม่รู้เรื่องเลย ช่วยไม่ได้นะ เทียบกับการเคลื่อนไหวของไอ้ปีศาจนั่น การเคลื่อนไหวของเธอน่ะ อ่านออกง่ายมาก เท่านี้ก็รู้ผลแพ้ชนะแล้ว พอเถอะนะ ทำไมถึงไม่ยอมใช้พลังกับฉัน เป็นเพราะว่าฉันอ่อนแอจนไม่จำเป็นต้องใช้สินะ นี่ฉันไร้ความสามารถขนาดนั้นเลยเหรอ เอ๊ะ เดี๋ยวคิริชิมะซัง ทำอะไรกันอยู่นะ นั่นคิริชิมะไม่ใช่เหรอ หมอนั่นทำเธอร้องไห้อยู่เหรอ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ไอหมอนั่นถือดาบคาตานะด้วยนะ แย่แล้ว แบบนี้ฉันก็ดูเหมือนเป็นคนไม่ดีเลยไม่ใช่หรือไงกัน แย่แล้วดูเหมือนว่าฝุ่นจะเข้าตาเธอนะ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าไปล้างมันออกกันดีกว่านะคิริชิมะซัง แย่ละสิ แล้วแบบนี้จะเอายังไงต่อดีละเนี่ย ขอโทษนะ พอได้ยินมาว่าคุณชนะคิราซากิโนโบรุได้ ก็เลยอยากจะลองบะมือให้ได้นะ ที่ชนะน่ะมันอาจจะต่างจากที่คิริชิมะซังได้ยินมานะ เพราะจริงๆแล้วช่วยกันลุมเลย สามารถชนะออกมาได้นะ ที่สำคัญเลยพลังของฉันน่ะแค่เปลี่ยนแปลงอุณหภูมิเลเวล1เอง จะไปชนะพลังของรุ่นพี่ได้ไงล่ะ มันก็คงจะเป็นอย่างนั้น ขอโทษที่ความเข้าใจผิดของฉันทำให้เธอต้องเดือดร้อนนะ พอดีฉันมีพลังที่เหมือนกับเขาโนบุรุคิซารากิที่สามารถเรียกใบมีดมาตัดสิ่งต่างๆได้นะ แต่ก็ต่างจากเขาเพราะว่าฉันเรียกได้แค่ขนาดพอกับใบไม้เท่านั้น แม้แต่ก้อนกรวดฉันยังตัดไม่ได้เลยล่ะ เดี๋ยวว่าไป ท่าของรุ่นพี่ก็สามารถตัดกำแพงได้เหมือนกันนี่นา ก็จริงถ้ามาเทียบกับเธอก็อ่อนแอกว่าจริงๆนั่นละ ท่าเมื่อกี้น่ะนะ เป็นท่าที่ดีที่สุดของฉันแล้วล่ะ แต่ก็ยังฟันไม่โดนเลย <laughs> ฉันเนี่ยทำไมถึงได้ไร้ความสามารถขนาดนี้กันนะ ไร้ความสามารถเหรอ แต่ผมไม่คิดแบบนั้นนะ ผมรู้สึกว่าคิริชิมะซังแค่ไม่เหมาะกับการโจมตีแบบนั้นมากกว่านะ พลังของแต่ละคนมันก็ต่างกันไปตามคนน่ะนะ อย่างของรุ่นพี่เองก็ใช้สร้างดาบขึ้นมาหลายๆเล่ม แล้วใช้แรงเข้าสู้ แต่นั่นมันเป็นเพราะคนที่แข็งแกร่งกว่าอย่างเขาถึงทำได้ สำหรับคิริชิมะซังที่ตัวเล็กและแรงน้อย ผมคิดว่าคงไม่เหมาะ อ๋อ นี่คือสิ่งที่อาจารย์ปีศาจของผมสอนมานะ แต่ยังไงก็เธอตีโดนก็สำคัญที่สุดละนะ ไม่สำคัญว่าจะสร้างความเสียหายได้เล็กน้อยแค่ไหน แต่จงฟันอย่างตั้งใจ แม้จะอ่อนแอสักแค่ไหน แต่ถ้าฟันไปเรื่อยๆอย่างไม่ยอมแพ้ ก็สามารถตัดได้ทุกสิ่ง แบบน้ำหยดลงหินอะไรแบบนั้นนะ เอ๊ะเพราะมันดูเหมือนการเทศนาเลยอึดอัดหรือเปล่านะ หรือก็คือคุณสามารถทำให้ไปมีดที่ดูเหมือนใบไม้ของคุณทำให้มันเพิ่มจำนวนหรือทรงพลังได้นะ เอ๋ พร้อมกันหลายๆอัน ไม่เคยคิดถึงมาก่อนเลย ทำไมคุณถึงไม่ลองดูล่ะ ฮึบ เก็บอันที่หนึ่งไว้ แบบนี้แล้วก็ สำเร็จ จะทำก็ทำได้นี่นา ทำได้แล้วล่ะซิริสวาคุง สำเร็จแล้วดูสิดูสิ ขอบคุณนะซิริสวาคุง ต้องขอบคุณเธอจริงๆเลย น่ารักชะมัดเลย และในเวลาเดียวกัน ตัวเอกของเราก็ไม่ได้รู้เลยว่า ตัวเขานั้นได้มีข่าวลือเพิ่มมาอีกหนึ่งเรื่องแล้ว จากชายผู้ทำร้ายรุ่นพี่จนเข้าห้องโรงพยาบาล และวายร้ายผู้ทำเด็กสาวจนร้องไห้ โอเคผมก็ขอตัดจบไว้แต่เพียงเท่านี้ ถ้าเพื่อนๆที่ชอบฝากกดไลค์ Subscribe กดติดตาม ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ก่อนใครนะสำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอจบลงไว้ก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า See you bye.